ครับสวัสดีครับอ่ามาต่อกันต่อนะครับเนาะอ่า ตอนต่อไปของแม่สมพรเนาะครับเนาะแม่สมพรอ่อนปู่ครับปู่สิใจอ่อนบ่กับปู่ตาเพิ่นสิใจอ่อนบ่คือแม่สมพรบินมาต่อมาจากโคราชบินด่วนครับมาอ่อนปู่ขอโชคขอลาภนำปู่เนาะครับเนาะมาขอโชคขอลาภนำปู่ตาเฮาครับปู่ตาเฮาสิว่าจังไดก็ติดตามตอนต่อไปครับ
แล้วรู้ว่าสิมาถามอยู่นี่
เก้าหนึ่งกับเก้าห้าไม่มีใครเติมเจ้ามือเลยไม่รู้
นั่นพี่น้องเอ้ย
อืมไปงั้นเราจะมาพักกันเติมการยังว่ามันคืออะไรคือเก่ามันคืออะไรคือเก่าเพียงแต่มันฮิตกันเฉยๆเพราะว่าเก้าเก็บเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยผู้ใดก็อยากได้คือมันไหมวะ
ใส่ละอยู่ใส่ละ
อืม ว่าก็เป็นเจ้าทานต่ออีนางสองพ่อ
เอา โอ้ยไปเอาตะไคร้สองหน่วยมา
อืม
พอไข่สองหน่วยเอาไปทิ่มใส่อีกพอ
ใครของไว้มาไปไว้ให้ว่าคุณทึ่งกิน
นะ
ต้มให้คุณทึ่งกินซะด้วย
มีแต่เก่าสองแต่เก่าหามันไปใส่เบิด
มันดีจากของ
เก้าหา เอามาเอามา
เก้าหาเป็นปึกอยู่
มารีจากของมารีจากของคักแน่เราผู้ใดก็ได้
เก้าหาเก้าหาเป็นปึกอยู่พี่
เออโจ๊กอ้างกันก็หันกันน้ำออกมาตายเหมือน ข้างซอยกันวัน อีร่างเขาพ่อก็
พอ
เอาแน่ว่าซอยหันใจ
พอ พอเป็นหยังได้ยินพอว่าว่าจะเอาไอ้ไอ้หยังยิ้มแล้วรวยขึ้นเป็นหัวหน้ายิ้มแล้วรวยมันเป็นจังไหนพอมันสิผ่านอยู่บ่
จริงเราด้วย ที่จะร่างหน้าแบบว่าผ่าน
บ่ผ่านอีกอะ
ว่าผ่านไม่จะยิงดังอยู่
ยิ้มอย่างเดียว
เขาถามหนังแม่ง ถูกว่าหัวหน้าคอน
ตัวไหนเนาะอีพ่อเอ้ยตัวใดเนาะ
จังว่าแม่งแบบว่าท่าน
จังว่าแม่นล่ะ
ไม่ยิ้มจะยิ้มเออเด็กว่าไร
จังว่าแม่นล่ะว่าติพอ
เอาอีนางทองพรคือเป็นหัวหน้าได้ว่างวดนี่ว่าท่านไปหัวหน้าห้องได้ว่าอีนางทองพรเพราะอะไร ให้อีนางนกแก่นแว่นเป็นแห้งตึงโป๊ะเหม็นว่า โอ้ยแห้งไหวว่าได้ ว่าเป็นพาอีนางนกแก่นแว่นแก่แก่ท้อง ที่เขา ที่เรามาพี่น้องเออเพื่อน่ะ เพราะว่าอีนางนกแก่นแว่นร้องเพลง
เบิ่งว่าพอหาเก่าหายว่าพ่อมันสอนอยู่ไส
เออดาวเอาหลายเขา
นั่น นั่นมาแล้ว
นกแกงแว่นแก้แกงห้อง
พอนี่พอเบิ่งสวัยที่
ต้องดูสิมาสิมื้ออื่น
สวัยนี่พอ
ถ้าไว้ว่าเป็นหยังถวาย
เนาะ
นั่นน่ะ
มันคือว่าแถวงหาแบบนั้นให้ถาม
นกแกห้อง
สวัย
แก้แก
แล้วเขา
เด้น่ะของสวัยเด้น่ะพอ
ห้อง อันนี้สิต่าวมามา
ทายบ่ละพอ
สี่เก้าสิต่าวมาว่าซั่นแล้วว่า
สวัยอะ
มันว่าไม่หรอกไปเก็บซะ
เออมันไม่มีไปเก็บ
เอาไปเก็บให้เรียบร้อย
ก็เหลือตัวเดียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
พอ
ว่างไอ้หยังอีกล่ะ
ขัน
เนี่ย
สาธุพ่อเอ้
ไอ้พ่อขันได้พ่อไหน
ย
เออเองรักนกแกงแวนแก้วแก้วทอง
อ๋อ
ที่เก่าที่เรามาพี่น้องเออ
สาธุพ่อ
ถามว่าถูกต้องบ่ ขันอีรังนกแกงแวนถูกต้องแล้วเด้อ ได้แล้วว่ะ
ได้แล้วแม่นบ่
พอ
ได้แล้วว่ะ
พอ
พอไอ้ขันถือหรือลอตเตอรี่ในจานถือนะพอน่ะ
ขายก็ถูก ลอตเตอรี่ก็ถูก
สาธุพ่อ
เบอร์ได้เบอร์ได้เบอร์หายแล้วเบอร์หาย้แล้วเบอร์หายแล้ว
โอ
เบอร์หายแล้ว ที่เก่าที่เรามาพี่น้องเออ
อืม
เพียงว่าละ อ้าวว่าคักว่าแรง
พ่อถือบ่พอถือบ่งวดนี้ใส่ไข่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ทั้งล่างทั้งบนเด้พอ
แต่นั้นว่าถูกต้อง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 
สาธุ มื้ออื่นพ่อสิบ่เปลี่ยนติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวคุยกับปูอยู่
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
พ่อบ่เปลี่ยนแม่นบ่
คุยกับคุยกับปูอยู่จ้ะแป๊บนึง
ว่าเปลี่ยนเพียงแต่รอคำเฉลยเฉยๆไม่ว่า
จ้าคุยกับปูอยู่จ้า
อันลอตเตอรี่นั่นแม่นบ่พอนั่นใบเดียวนั่น
รถเจ้าดีก็ยังว่าที่เก่าที่เรามา ก็ยังว่าเข้าใจอีกแล้วเนาะ
บ่เข้าใจแล้วพ่อเอ้ยบ่ได้เรียนหนังสือ
ว่าเข้าใจกับกองก้มลูกหางละ ไม่เข้าใจตามเรา
บ่เข้าใจง่ายๆดอกพอ
ไม่จะค่อยปึกปึกเนาะแล้วพ่อจะเขียนให้เอง
นี่ พอ อันนี้ของนาคน้อยเด้อนี่ แม่นบ่นี่
หาย
มีของนาคน้อยแม่นบ่
ของไอ้ว่างว่างว่าง
จ้า
อีพ่อเอ้ยคือชื่อหลายแต่น้องมาถึงแม่ว่าน้องว่าแม่ดอก
อืม
ข้างนกแต่แม่ว่าว่าห้องกับว่าหูจักหนังนะลูกเนาะ
อืม
ต้องรอนางนกแกงแรงมาร้องส่งเสียง ร้องแกงแรงแก้แก้ห้อง ที่เก่าที่เรามาพี่น้องเออกะว่าจังสี่ไม่ใช่ว่าจังไหน
อันเสียงการ้องนั่นแม่นบ่ปู่
จ้า จ้า
ครับ
ว่าทางเสียงกา กามันก็ห้องดังทางหวะ อืม แล้วก็ห้องตามภาษากาเนาะ แต่ว่าอีนั่งนกแต่งแว่นมาวันนี้ เออมันมีแนวเรามาอยู่แล้ว
มีแนวเรา
อืม อืม นั่นแหละอีนั่งสมพ่อว่าต้องสงสัยเองว่า พ่ออันเธอไว้นั่นว่าไง ท่านฝันว่าไงว่าไง ว่าไงนั่งสมพ่อว่าไง อืม พ่อว่าเรื่องที่ว่าไง โอ้พอมันถือยากเลยว่ากัน เอาทั้งตกเข่งเข่งมันมาอีนั่งสมพ่อ
ก็ว่าสิบ่อยากถามพ่อดอกย้านพ่อรำคาญ จักสิเฮ็ดจั่งใดพ่อเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้ ยคาปุ๋ยคาปุ๋ย
อืมจักสิเฮ็ดจั่งใด
ไม่ต้องถามเดี๋ยวพ่อบอกเอง เองนั่งสมพ่อเนี่ยหนึ่งไหมวะ
จ้ะ
ค่าน้ำมันว่าหายหรอก ที่หายค่าปุ๋ยทื่อๆเอาว่าค่าปุ๋ย
จ้าค่าปุ๋ย เอาพ่ออันใดก็เอาเบิดราคาหยังก็เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ค่าปุ๋ยเอาแค่แน่นอนวะ
เอาแท้พ่อ
คันว่าเอาพ่อว่าหายไว้
เอา
เอาไปแล้วต้องเอาไปทำประโยชน์แล้ว
ค่ะ
ปุ๋ยเนี่ยหูจักวะบ่ว่าจะใช้ต้นเขาใช้ต้นไม้กันไงหูจักวะ
ค่ะ
เออใช้อยู่หลังบ้านอีนางสมพรมันกี่ไงวะ ใช้น้ำต้นกล้วยก็ได้ เขาเลยเรียกปุ๋ย อืม ปุ๋ยน่ะหูจักวะ เฮ็ดให้มีชีวิตที่ว่าเกิดขึ้น ต้นไม้ก็ว่าสิตายแต่ว่าตาย หูจักว่าอีนางสมพร
จ้าพ่อ
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องลงทุนมากมายอะไรนะ ลงทุนแค่ สิบสี่บาท จบ ลงทุนค่าปุ๋ยสิบสี่บาทเท่านั้น
สาธุสาธุปู่
ค่ะพ่อสาธุพ่อสา
สาธุสาธุครับ
เท่านั้นละลูก
ธุจ้าพ่อ
มองมาถือรอด
ครับ โปรดภัยลูกหลานเนี่ยปู่เอ้ย
เออขั้นใช้แนวอื่นบ่ได้ ต้องใช้ปุ๋ยอย่างเดียวเพราะว่า อะไรก็ใกล้จะตายหมดแล้วเนาะ
จ้าพ่อ
ครับ
เหี่ยวแห้งหมดแล้วเว้ยต้นไม้ก็เหี่ยวแห้งเขาก็เหี่ยวแห้ง ขั้นพอบ่ให้ข้าวปุ๋ย เขาคนก็สิบ่ได้กินมันบ่ถือปุ๋ยมันบ่
แม่นพ่อแม่น
ครับ
ต้นหมอกต้นไม้ก็สิตายแดงเมื่อขั้นใช้ปุ๋ยมากก็งอกเงยขึ้นมา แต่ว่าปุ๋ยถุงนี่ปุ๋ยถูกสิบสี่สิบสี่แล้วค่ะ
อืม ปุ๋ยถูกสูตรสิบสี่
อืม นั่นล่ะ ผลทุกท้ายก็จังสี่ล่ะ อืมผลทุกท้ายก็ว่านี้ไว้คะ ก็ว่าเรื่องปุ๋ยคือเก่าอืมเพราะว่าปุ๋ยใช้เข่าใช้น้ำลูกร้านก็ได้กิน ใช้ต้นหมอกต้นไม้ก็เป็นหมากเป็นผลนะลูกเนาะ
ค่ะพ่อ
ก็ได้แค่นี้ว่ะ
จ้าพ่อ
จะเอาอะไรมากมา
พ่ออย่าว่าลูกลำไรเด้อพ่อเด้อมันโอ้ยทั่วโลกเขาประสาทกินเบิดแล้วพ่อ
ประชากินก็ช่างอืมไม่เป็นไรไม่ได้เสียเงินค่าประชาหรอกอืม
อืมประสาทกินเบิดแล้ว
ขอให้นั่งหัวเราะก็เป็นพอ
เจ้าว่าจั่งใดเบิ่งพอสามเวลาพุ่นเด้เดี๋ยวนี้เป็นหลายเด้พอ
อืม เป็นมากกว่า
อืม
พอเบิ่งเราอยากเป็นเหมือนบ้านเหมือนเมือง
โอ้เป็นหลายหลาย
เป็นไรได้แบบไหนเอาเด้อเอาเด้อฟอนห้องอ้อมต้นกล้วยกันนี่อ้อมต้นมะขามกันนี่ผู้รังคน
อืม
ผู้รังคนป้อนอ้อมโบสถ์กันนี่โอ้ยจังหวะหลายคักเนาะ
จ้ะ
ลูกหลานก็นอกจากเทศจากทางนี่แหละอีพ่อเอ้ยอยากคุณนำบอกอถาราอีพ่อกับกำลังผ้าฉางหลายทิ้งหลายอย่างมาทางลูกหลานก็อยากหอยอยากแขนน้ำเพิ่นเออกำแพงกั้นพ่อก็กำเริงรังทางทางอยู่ในวัดหูจักว่าอีนั่งเสาพานยกขางวัดหัวอ้อมวัดนั่นแหละเขาเออนั่นแหละ
อ่าพอ พออันนี้
อืม
เอฟ ซี สมพรนี่ประเดิมหัวเลยเด้อพอน่ะ
เออกะสิเทศหัวฉันตัวหัว
จานใหญ่ จานใหญ่จานโตน่ะเด้อจานใหญ่ขนาดน่ะเอา
อืมดีแล้วดีแล้วเออวางหัวใจกัน
ประเดิมประเดิมประเดิมเลยพอประเดิม
อืม ปะเดิมเออห่วมกันนั่นแหละลูกห่วมกันนั่นแหละ
จ้ะประเดิม จ้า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 ห่วมจ้า
ห่วมกันนั่นแหละเฮ็ดน้ำกันแล้วลูกแล้ว
อ้าพอเอ้ย
เป็นบุญญาบารมีที่ห้าได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันต่างต่างไปผู้เดียวมันกันต่างว่าไรวะลูกเนาะอืม
พออันนี้ลูกเอาใส่เติมไปอีกเด้อมีแต่ เอฟ ซี สมพรดันบ่ได้เฮ็ดลืม
อืม จะเรื่องถูหลายเด้อ
พอลูกใส่เลยเนาะ
ใช่เลย
กระบังจ้ะอ่ะสมพรลืมพอ
ว่าใช่กับเฮ็ดจังไรว่าใช่ว่าถือถือกว่า
จ้าพอ
ก็ใช่ค่ะตัว
ค่ะค่ะลืมของเจ้าของว่าซั่นว่า
ห้ามลืมไว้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 
ค่ะค่ะ อ่ะพอ
เออเอาหายไม่ถูกไม่ด่าไม่ถูกไม่หมานะลูกเนาะ
โอ้น้ำน้ำมะพร้าวพอน้ำมะพร้าว
อืมเราเริ่มไปแวะซื้อปุ๋ยเราบอกว่าคุณเพิ่งพาไปซื้อปุ๋ยแล้วเด้อ
ค่ะค่ะ
ซื้อปุ๋ยบ่อึดบ่อยากเลย
บ่อึดบ่อยากแวะเลยติพอ
เออ นี่นั่งรถกันแวะแก้แก้ท้องกันจะเริ่มเด้อไปไงว่าหมูเราบอกมา
บ่ได้ยินมีแต่นั่งยิ้มปู่
พ่อยังพ่อหูเรื่องเลยเนาะแก
เข้าใจยังว่าหมูรังท้องพออยู่นั่นน่ะ
บ่ฮู้พอพ่อห้องเดี๋ยวพ่อกินน้ำมะพร้าวค่อยบอกไหม
โอ้ยแหวนถือว่าบาทกว่าน้าบาทคอยกินกันแล้ว
ยังยังอ้าปากโซโวอยู่เลย
โอ้ ยไอ้พอคือว่าถือใจผู้ขาแท้ไอ้นั่งรถกันแว่นมา
พอได้ค่าปุ๋ยก็เลยมีแฮงพอเอ้ยเลยหลงทีบไปเลยเพิ่นน่ะ
มาที่ถามไอ้พอจนมันมันชี้เก่าอีหลีถือว่าถาม
เอาถามเถอะ
การยังว่าจะพากันลืม
แม่ แม่ถามเถอะบัดเนี่ย
พ่อ
เอา
มื้อวานหาข้าวให้พ่อกินพ่อไปบ่
เอาคันเอิญกับไปก็ว่าเอิญคือไปกันแล้วว่า
กินหยังเมื่อวานเอาหยังให้ให้พ่อกิน
โอ๊ย หลายอย่าง
หลายอย่าง
ว่าเอื้อว่าอยากว่าอยากชมปูชมปลาหรอกจังมันคืออีหยังหรอกว่าอยู่ผู้เดียวนั่งงอกงอกงอกอยู่หันเขาก็เลยถือว่าเป็นบ้า
พู้นน่ะ ส้ม ส้มปลา
เออ
ส้มหมู ส้ม ส้มส้มต่อนส้มงัวต่อน
มา มา
แต่ว่าเสียอย่างเดียวบ่มีแต่กุ้ง
แม่เหมือน
โอ้ มีอยู่ มีอยู่ บัดใดลืมโอ๊
ว่าอึดว่าอยากหรอกว่าอึดว่าอยากแต่หาให้กินเยอะกันยังลืมให้จังไรถือว่าลืมชื่อปุ๋ยว่า
ยมีอยู่ ลืม โอ๊ ย มีอยู่ลืมบัดใดของหวาน
ถือว่าลืมชื่อปุ๋ยว่าว่า
พอเอาก็เอาก็เอาแต่ค่าปุ๋ยแต่ให้ซื้ออย่างอื่นบ่ต้องบ่พอ
โอ้ งึดหลาย
จังไรกับไปจอดเอาคือเก่าน่ะ
ไปจอดเอาแต่ค่าปุ๋ยบ่
ถามว่าอึดว่าอึดจักไหม
เอาค่าปุ๋ยอย่างเดียวแต่พอ
ว่าอึดจัก
จ้าพอจ้ะ
ไปจอดร้านใช้เขาขายให้
ไปจอด
ปุ๋ยจังมันว่าอึดว่าอยากเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
จ้า
ปุ๋ยเอาไปเลย
พอพออยากให้
ปุ๋ยชุดทิพทีทิพทีคนแก่พ่อก็เปิดให้แล้วเบอร์สองทีสองทีแต่ปุ๋ยหนึ่งทีหนึ่งทีมันมันเป็นจังสันนี่
ค่ะ
กุญแจกูกุญแจหีบสมบัติเบอร์ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ค่ะ
พอเปิดให้เราไหลเรือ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 ออกมาให้ลูกหลานได้ไปซื้อปุ๋ยชุดทิพทีทิพทีเข้าใจไหม
อ๋อ เข้าใจเข้าใจพอ
อืม
สี่สิบสี่
นั่นแหละไม่แค่นั้นแหละว่าไม่อีหยังมากมายหรอก
นกแก่นแว้นงงติฮึ่งใดงงติถามปูทั่วงงอ่ะ
ไม่ได้งง
งงบ่
แต่เข้าใจยากเฉยๆขณะนี้กำลังทำใจอยู่เพราะว่าข้าพเจ้าได้หยิบมาแล้วหลายใบแล้วนะเจ้า
เสียง
ข้าพเจ้า
พ่อ
ข้าพเจ้าเลยอยากหัวเราะ
สองสองสิเอาไปถิ้มไสพ่อ
แม่อย่าอยาก
ข้าเจ้าได้หยิบมาแล้ว
อย่าอยากได้เธอทิมไปโลดแม่อย่าอยากได้
พ่อ สองสองคือหลายแท้
โปรดพิจารณาดู
พ่อมีเลขหน้าจักตัวบ่
พิจารณาเอาแล้วลูกแล้ว
แม่แม่
อย่าลืม
จ้ะ
อย่าลืม
บ่ลืมพอบ่ลืม
อย่าลืมไม่ใช่เติมน้ำมันนะ
จ้ะ
อย่าลืมค่าปุ๋ยนะ
ค่ะพอพอค่ะ
พ่อให้ไปพ่อให้ไปคือปุ๋ยหูจักชื่อปุ๋ยว่าล่ะ
ค่ะรู้จักแล้วพอรู้จัก
ผู้ใดมีต้นหมอกต้นไม้กับผ้ากันชื่อใบไทยแล้วเด้อ
ค่ะ
ว่าแพงหรอกถุงละทิพทีบาททิพทีบาทถูทิพทีถูทิพที
สูตรสิบสี่ทองทองให้ขึ้นใจเด้อ
แต่ว่า บาทที่แรกน่ะพากันไปซื้อมาใช้ดูดิบาทนี้เห็นยี่ห้อน้ำมันเออน้ำมันเติมแล้วด้วยเริ่มหอดปุ๋ย แรงว่าฉันด่ามงเม่งกิ้งเม่งกิ้งเม่งกิ้งคือรังคม
อืม
ย่านว่าท่านเขาหลาย
อืม
ว่าเป็นจังสี่ล่ะ พ่อกับเราพิจารณาดู ถามว่าอีนางสมพร กลับไปนี่ถือได้ว่าปุ๋ยเขาถือปีร้านก่อนยังไม่ปิด ถึงยังไงก็ได้ ปุ๊กถืออะไรตัวเขาแห้งอยากขาย
อืมปกซื้อก็ได้จ้าพ่อจ้า
อยู่หน้าหอก็มีปู่
มาอึดมาอยากโลกไปนี่เต็มอากลาก
ใส่ล่ะ เต็มยังใส่
แล่น
ใส่ล่ะอยู่ใส่
โอ้พูดอะ
ไหนมีบ่เอามาจากอันได้เป็นหยัง
มันเด่นนั่น
ว่าเขาจะฟ้าอะไรทำเอ้ย เอาหนังเอาอะไรแต่คุกเอาคุกเอา
พอ
แล้วเรากับว่าท่านขาดข้ามอยู่
พอ ลูกสิเอามาโซพอบ่ได้เฮ็ดอีหยัง
อ้าวจักเราเราปุ๋ยเขากำลังขายความบ้านอยู่ดอกมาหาจะไปว่ายากหรอก
ใส่ล่ะสิบสี่อยู่ใส่เอามาได้ติ เอามาได้ติมีก็เอามาโซเต็มเมื่อกี้จกมาโซว่าสั่นเพียพอเป็นมัดๆเพียพอปุ๋ย
มันดีแล้วมันถึกแล้ว
มันถึงเลยติพอเนี่ยมัดเนี่ย
หามันเป็นมาโปรแห้งหลายๆตัว
ว้ายเนี่ยเอา พอสาอันนั้นให้แน่เนี่ยพอ ผมให้แน่มันจะได้คัก
ด้านใจว่าคักด้านใจว่าไงถือไปว่าค่ะ เออจังที่ได้ไหม จังที่ได้ไหม พ่อถือได้เฮ็ดพ่อถือได้ถางได้ไหม
จ้าพอจ้า
มาเฮ็ดขอเราแค่เร็วมาถือแล้วดิ
อ้าวสาธุพร้อมกันพี่น้องเอ้ยสา
อ้าว
สาธุสาธุ
ตั้งท่านโตหัวมันจังถือแล้วหัววัดมันจังถือแล้ว
สาธุ สา
โบสถ์มันก็จังถือแล้วนะลูกเนาะอืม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 เอาเอาไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเนาะ
ธุ จ้าพอ พอลูกก็ไปเอาปุ๋ยแบบนี้เนาะพอเนาะ
เอาแบบนี้เราจะแบบที่ห่อเอื้องจังไหน
พอขัน
ขันอันไหนอีก
ขันขันยิบซี่ว่าซั่น
ขันของเอฟซีเหรอเอาฝากเรื่องบุญนะลูกเนาะ
จ้า จ้าเพิ่นฝากมาร่วมบุญ
เอา หายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานนะลูกเนาะ หายเรื่องดีไม่แห้ง หายไม่เงินไม่ข้ามหายเราเราด้วยช่วยทุกผู้ทุกคนหายปวดเวียงหนึ่งจริงนะลูกเนาะ
สาธุ
อืม อืม ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะในภาคประเทศไทยทางนะลูกเนาะ เอาเท่านี้เราจะไปสงสัยหลาย
ค่ะบ่สงสัยพอบ่สงสัย
แค่นี้จบแค่นี้จบแล้ว
จ้า
ส
ลูกเนาะ
พอ
าธุ
สาธุสาธุ
เออไอ้นั่งหลานมันก็ให้เดินทางปลอดภัยไอ้นั่งสองพ่อจะไปคิดไอ้หนังหลายแล้ว เออถึงไม่โชคแล้วล่ะโชคกำลังถึงเขาแล้วลูกเนาะ
ครับสวัสดีครับเนาะทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวตอนเลิกรถรอบดึกๆแล้วเนาะครับเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับก็อย่าลืมคาปุ๋ยนะครับเนาะคาปุ๋ยแม่สมพรครับอ่อนไปอ่อนมาได้อีหลีครับคาปุ๋ยก็ติดตามชมครับเด้อตามคลิปครับก็สิบสี่เนาะครับเนาะครับสิบสี่ สี่สิบเอ็ดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องนะครับเด้อผู้ใดต้องการปู่ฤาษีหลังแตกก็โทรกิ้งก้างเลยครับใต้คลิป อ่าของยิ้มแล้วรวยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ส อง ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่งนะครับเด้อโทรปุ๊บรับปั๊บครับก็อย่าลืมครับค่าปุ๋ยแม่สมพรครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ครับตามนี้นะครับเด้อ อ่าสำหรับมื้อนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ